เปิดตำนานการ์ดยูกิโอในวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของอาร์มดราก้อนเรานั้นมาดูกันซิว่าจักรวาลเนื้อเรื่องของการ์ดอาร์มดราก้อนมันเป็นอย่างไร เรื่องราวนั้นมันจะเกิดขึ้นในโลกวิญญาณของอาร์มดราก้อนมันนั้นเป็นมังกรที่อ่อนแอ แต่ว่ามันนั้นก็จะทำการวิวัฒนาการกลายเป็นมังกรที่ทรงพลังในอนาคต โดยในตระกูลของอาร์มดราก้อนนั้นจะประกอบด้วยอาร์มดราก้อนเลเวล3โดยในตระกูลของอาร์มดราก้อนนั้นจะประกอบด้วยอาร์มดราก้อนเลเวล3ซึ่งจะเป็นวัยเด็กอาร์มดราก้อนร่างเด็กนี้ถือว่าเป็นอาร์มดราก้อนที่อ่อนแอที่สุดทันทีที่มันนั้นได้ผ่านประสบการณ์การต่อสู้ มันน่าจะเติบโตขึ้นตามกาลเวลา และมันน่าจะพัฒนากลายเป็นมังกรที่แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต โดยอาร์มดราก้อนเลเวล3ร่างเด็กนี้นั้นจะมีอยู่2ร่างด้วยกันนั่นก็คือร่างปกติและร่างสายฟ้า ซึ่งร่างสายฟ้านี้มันก็เชื่อมโยงกับทางมันโจเมะผู้ใช้การ์ดอาร์มดราก้อนในภาคยูกิโอ GX นั่นเองครับผมที่เขานั้นมักจะเรียกตัวเองว่ามันโจเมะทันเดอร์และเมื่อเติบโตตามเงื่อนไขแล้วอาร์มดราก้อนวัยเด็กนั้นจะวิวัฒนาการกลายเป็นอาร์มดราก้อนเลเวล5หรือก็คือร่างวัยรุ่น ที่มันน่าจะมีร่างอ้วนเล็กน้อยเพราะจากการกินมากจนเกินไป โดยพลังของมันน่าจะมีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและยังสามารถพัฒนาต่อได้ และมันนั้นก็มีร่างสายฟ้าเป็นของตัวเองอีกด้วยแล้วจะมีสัญลักษณ์สายฟ้าบนร่างกาย ต่อมาอาร์มดราก้อนเลเวล7ก็คือวัยผู้ใหญ่ โดยร่างผู้ใหญ่นี้นั้นจะเป็นมังกรที่มีอุดมการณ์ความมุ่งมั่นแต่ไปด้วยความหวังในอนาคต มีการเชิดชูด้านพลัง โดยอาร์มดราก้อนเลเวล7นี้จะมีร่างสายฟ้าก็คือสามารถปล่อยสายฟ้า เป็นลูกบอลแสงออกมาจากมือทำการโจมตีศัตรู และเพื่อที่จะให้มันนั้นแข็งแกร่งขึ้นมันจึงตัดสินใจที่เติบโตอีกครั้งนั่นคือเป็นอาร์มดราก้อนเลเวล10หรือก็คือจุดสูงสุดเป็นขั้นสุดท้ายของการวิวัฒนาการ โดยอาร์มดราก้อนเลเวล10นี้นั้นเป็นร่างที่สง่างามและไปด้วยการเสียสละที่หนักหนาสาหัส โดยร่างสายฟ้าของอาร์มดราก้อนเลเวล10นี้นั้นจะมีท่าไม้ตายนั่นก็คืออาร์มดราก้อน10,000 Thunder และทันทีที่มันโจเมะนะครับผมได้เข้าร่วมกับสมาคมแห่งแสงของทางไซโอ ทางอาร์มดราก้อนเลเวล10นั้นได้อัพพลังกลายเป็นอาร์มดราก้อนเลเวล10ไว้ แต่การวิวัฒนาการที่หักโหมของมันนี้ก็กลายเป็นจุดอ่อนทำให้ร่างกายและชีวิตของมันนั้นรับพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ได้จนกระทั่งร่างกายนั้นได้ถดถอย ซึ่งการถดถอยนั้นมันก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก มันนั่นคือข้อจำกัดของการคืนชีพทำให้อาร์มดราก้อนนั้นจนมุมในความทุกข์ทรมานของตัวเองตกลงสู่ความมืดมิดได้ถูกครอบงำด้วยพลังแห่งความมืดอันยิ่งใหญ่ สุดท้ายก็ได้กลายเป็นดาร์กอาร์มดราก้อน มันนั้นสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง กลายเป็นชื่อเสียงดังก้องไปทั่วโลกวิญญาณ โดยในการต่อสู้นั้นอาร์มดราก้อนนั้นถือว่าทรงพลังเป็นอย่างมาก และบวกเข้ากับพึ่งพาผู้ร่วมทีมแล้วทำให้เขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จนกระทั่งอาร์มดราก้อนนั้นได้มาเจอเข้ากับทางโมเคโมเคที่เปลี่ยนชีวิตของเขา ซึ่งอาร์มดราก้อนนั้นก็ได้พ่ายแพ้แก่ทางโมเคโมเค ซึ่งอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าทางโมเคโมเคนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่คาดเดาไม่ได้ เป็นเทวทูตอยู่เหนือธรรมชาติ และเมื่อมันนั้นโกรธจะมีพลังโจมตีถึง3,000 สามารถทำการเอาชนะอาร์มดราก้อนได้ โดยสาเหตุที่มันโกรธนั้นก็คือว่าได้เกิดจากการที่ว่าสิ่งที่มันรักนั้นได้ถูกทำลาย โดยเหตุการณ์นั้นก็เป็นประมาณว่าโมเคโมเคที่กำลังอกหักนั้นได้ที่นำเต้าหู้นั้นไปง้อแฟนสาว แต่ระหว่างทางนั้นถูกอาร์มดราก้อนนั้นทำลายเต้าหู้เสียก่อนโดยบังเอิญทำให้ทางโมเคโมเคนั้นโกรธจัดไปอย่างมากใช้พลังแห่งความโกรธนั้นเกือบเผาร่างอาร์มดราก้อนทิ้งไปเลย และในการต่อสู้กับทางโมเคโมเคนี่เองอาร์มดราก้อนได้ทำการพ้นขีดจำกัดของตัวเอง พลังมืดนั้นถูกกำจัดและกลายเป็นอาร์มดราก้อนร่างบริสุทธิ์ไร้เอฟเฟกต์แสดงความแข็งแกร่งด้วยตัวเอง แต่ด้วยพลังความโกรธของทางโมเคโมเคนี่เองมันนั้นมีผลอย่างรุนแรงไปอย่างมากได้มอบทักษะใหม่ให้แก่อาร์มดราก้อน โดยครั้งก่อนที่โมเคโมเคทำการปล่อยพลังอันร้อนแรงนั้นทำให้อาร์มดราก้อนนั้นทะลุรอยแยกมิติแห่งกาลเวลา ร่างกายนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นร่างเมตาฟิสอาร์มดราก้อนร่างกายทิพย์ที่สามารถบรรลุความฝันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งดุจภาพลวงตา ยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุด และอาร์มดราก้อนนั้นก็ยังมีร่างพิเศษด้วยเช่นกันนั่นคือ V2C Catapult Armed Dragon โดยวัตถุดิบฟิวชั่นนั่นคือ V2C Catapult Cannon บวกเข้ากับทางอาร์มดราก้อนเลเวล7กลายเป็นร่างอัปเกรดพิเศษที่ไร้เทียมทาน และตอนนี้ครับผมเนื้อเรื่องของทางอาร์มดราก้อนนั้นก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ